ดี
อ๋อเจ้าบ่สั่งทรงผมให้ถ้วยทองนี่
แมน
โอ้คักคัก
เห็นผมแล้วแบบ เราสิบ่เห็นหนทางแล้วนะยันยากกับต่อ
โอ้ ย เวลาย่างไปบ่เห็นหุ่งบ่
แมน
เลยสั่งไอ้แบบช่วงแบบนี้เนาะโอ้ยดีดีดีสำหรับพี่น้อง
นี่แหละเป็นผู้เป็นคนแน่นี่
<laughs> เบิ่งนะฮะ
ต้องผมตอนนั้นแหละกักซากอยู่เว้ยพี่เวียงพี่ ตาก็สิบ่เห็นแล้ว
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขูสู่คนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องน้องไซล่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ามาพบมาพ้อกับน้องไซล่าในตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็มาพบมาพ้อกับน้องไซล่าอยู่ที่เฮือน อ่าน้องดาวพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยกาเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย ก็อยู่เฮ็ดทางเฮือนเบาหมานเฮาเนาะ มื้อนี้ก็เลยอ่าได้ถือโอกาสขึ้นมาทางเฮือนน้องดาวเฮาพี่น้องเอ้ย อ่าเข้ามาแวะเวียนทางอ่า หนุ่มๆเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า มาเล่นน้ำเพิ่นพี่น้องมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางนี้เลยเพราะว่าทางเฮือนเบาหมานเฮามื้อนี้เนาะเพิ่น ทางพ่อเพิ่นว่าอ่า ในวางแผนหยุดก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์เนาะ ทางบ่าวพรเพิ่นก็กลับบ้านพี่น้องเอ้ย อ่ากลับบ้านก็น้องหลาก็อยากเฮ็ดผู้เดียวก็ บ่มีครูเฮ็ดมันก็ช้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยกลับมาเฮ็ดทางพี่พี่น้องทางเฮือนน้องดาวเฮานี่แหละเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย ขอโทษทางแม่เพิ่นหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ คือมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่าน้องหลาเฮ็ด ไม้ของน้องหลาพี่น้องเอ้ยเนาะเสียแล้วพี่น้องเอ้ยเสียงก็แบบบ่ค่อยดังหยังเด้อพี่น้องเอ้ยก็ถ่ายแบบโทรศัพท์ปกติขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย อ่าไม้น้องหลามันเทแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นความ อ่าผิดพลาดของน้องหลาเองนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่บ่ระมัดระวังพี่น้องเอ้ย อ่าน้องหลาพลาดเองพี่น้องเอ้ยจับไม้เนาะ อ่าแล้วก็หลุดมือพี่น้องเอ้ย ตกใส่พื้น อ่าแตกเลยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยก็เลยบ่ได้ใส่ไม้บัดนี้เนาะถ่ายแบบ อ่าใส่โทรศัพท์แน่พี่น้องเอ้ยเสียงแบบอ่าขาดๆเขินๆเนี่ยขอต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปส้มนำกันพี่น้องเอ้ย อ่าหนุ่มๆเฮาเฮ็ดฮอดขั้นตอนได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทางคือน้องดาวเฮานี่ก็ได้ อ่าไปโอเคพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปทักทายสบายดีทาง อ่าน้องดาวน้องตีทองบ่าวปานีก่อนพี่น้องเอ้ยอืม อ่าโธ่พี่น้องเอ้ย โอ้ บรรยากาศดีแน่เด้อพี่น้องมาแถวนี้เนาะ บรรยากาศโล่งๆพี่น้องเอ้ย ลมเย็นว้อยว้อยพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮือนน้องดาวเฮานี่ก็ได้โอ้ ทางพ่อเพิ่นก็มานำพ่อพี่น้องเอ้ย จังใดนี่เข้ามาทักทายสบายดีไทยพ่อก่อน โอ้สบายดีพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่เริ่มมาแกะแบบพี่น้องเอ้ยทางนี้เนาะใส่เทหอกขั้นตอนได้แล้วอันนี้ โอ้ หอบแล้วบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่ารอบพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยว่าจ้ะ อ่าโธ่คักคักคัก
แบบนี้
น้องกลางกำลังมัดเล็กอยู่ โอ้สบายดีน้องสายทอง
โอ้ยสบายดี
<laughs> เดี๋ยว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 พี่น้องเอ้ยใส่ใช้มาเบิ่งดูทรงผมนี่ อ่าโธ่คือเท่กว่าเก่าแท้นี่พี่น้องเอ้ย
ดาวเลย
ยัง
<laughs> น้องดาวยังบ่ทันตัดอยู่ตะเบิ่ง
ยังยัง บ่าวให้ให้บ่าวบดีไปสั่งให้ก็ได้มึงดาว
โอ้ให้บ่าววันนี้ไปสั่งทรงผมให้บ่
โดยอันนี้ก็
ไผสั่นสั่งให้เจ้าสายทอง
บ่าวบ่าวบดีสั่ง
บ่าววันนี้ว่าสั่งให้นะ
โดย
เพิ่นบ่ส่งหยังนี่นะ
อยากเพิ่น
โอ้โหอีก
เพิ่นเป็นคนสั่งแต่อีกย่างเข้าไปนั่ง
<laughs>
สั่งเลยเด้อเพิ่นว่าสั่งเลยเพิ่นว่า
อื
จัดให้
ม โหเท่าไรนี่เพิ่นตัดให้นี่
สิบห้าพัน
สิบห้าพันกีบอื
โดย
ม ใช้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่เช้านี้สายทอง
โดยกินแล้ว
กินแล้ว โอ้กินข้าวกับมีหยังนะ
กินไก่
กินไก่กินไก่หน้าโป่ง แต่บ่มีเหล้าขาวบ่ <laughs> ก็เดี๋ยวว่าปิ้งไก่หน้าโป่งพี่น้องเอ้ยเหล้าขาวเมืองคงว่ะ ลำวงสารวัน <laughs> อ้าโธ่ผู้อันนี้เริ่มลุยแล้วอันนี้ อ้าตั้งให้น้องดาวเฮาพี่น้องเอ้ยจวดจาดคักแท้อันนี้ ว้าวสบายดีเด้อบ่าวปานนี้
สบายดี
อ๋อเจ้าบ่สั่งส่งผมให้สวยทองนี่
แมน
โอ้คักคัก
เห็นผมแล้วแบบ เราสิบ่เห็นหนทางแล้วนะยันยากตัดต่อ
โอ้ เวลาย่างไปบ่เห็นหุ่งบ่
แมน
เลยสั่งไงแบบช่วงแบบนี้เนาะโอ้ยดีดีดีสำหรับพี่น้อง
นี่แหละเป็นผู้เป็นคนแน่นี่
<laughs> เบิ่งนะฮะ
ต้องผมตอนนั้นแหละกักซากอยู่เว้ยพี่เวียงพี่
<laughs>
ตาก็สิบ่เห็นแล้ว
วันนี้ใครแน่แล้วเนาะ
แม่
เออ โอ้ คักเลยพี่น้องเอ้ย เป็นสั่งทรงผมให้คักคักคัก ย่างน้องดาวอันนี้เนาะสิเอาทรงย่างให้น้องดาวอันนี้
โอ้ทรงยังคู่น่ะ
โอ้ <laughs> ว้าโธ่ว่าเป็นตาย่านแน่น้องดาวสิเอาน้ำอยู่บ่วันนี้เนาะเอาทรงยาคู่ว่าซะ
เอา ทรงยังคู่แล้วก็ทาน้ำมันมวยใส่ไปเริ่มคักปันยัง
<laughs> ว้า
ได้อยู่แล้ว
น้องดาวว่าตายข่อยว่ะขอแห้งว่ะ สิเอาทรงยาคู่ให้จ้ะโอ้ยเรียบร้อยอย่างนั้นน้องดาวยังดีว่าเตทองได้ทรงแบบอันนี้เนาะเออบ่ทรงหยังว่าวันนี้สั่งนี่
ไอ้ทรงทูบ็อก
ถูบล็อกบ่โอ
แอน้
ถูบล็อกพี่น้องเอ้ย ยังน้องดาววันนี้เนาะ <laughs> น้องดาวสิเอาน้ำอยู่บ่พี่น้อง เมื่อวานในเทศได้จะค้านนะ
สี่
สี่คานพุ่นนะ โอ้ถือว่าไวอยู่ได้พี่น้องเลยเนาะ อ่าโทษได้สี่คาน สี่คานกันแล้วอยู่ว่าคานคานตอนนั้นนะ
ยังอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่ในหนึ่งปูนเบิดก่อน
ปูน ปูนเบิดก่อนเออ
ปูนตัด มันเออ
คือว่ามาเห็นว่าเทคือว่ายังอีกครึ่งหนึ่งแนมไปนะ จึงไรเช้านี่ได้สู้กำลังแล้วบ่หรือว่ายัง
ยัง
ยังอยู่
เอาก็มา
<laughs> อ๋อตอนนี้ก็บ่ได้ซื้อพี่น้องเลย เดี๋ยวจะเข้าไปซื้อเนาะ อ่าเดี๋ยวถ่ายจบจบคลิปนี้ก่อนไปพบพ้องคลิปหน้าพี่น้องเลยเดี๋ยวน้องเราจะเข้าไปซื้อ ซื้อเอาอันเอายังนะบ่าวปะนี้เจ้า
เอาไอ้โออิชิ
อุยซิ แม่นอยู่ว่าคือเครื่องสู้กำลังเนาะนี่เนาะ <laughs> โอเคโอเคโอเค โออิชิถอยทองเด้สปอนเซอร์
บอนเซอร์ซ่ากินเลย
สปอนเซอร์เนาะกินแล้วเซอร์ซ่า โอ้ผมไปตักน้ำอยู่พุ่นได้พี่น้องเลยนั่นเนาะ น้องสะผู้ ถอยทอง ระวังตกเด้อถอยทองเด้อ <laughs> ไปพี่น้องเรียกไปเบิ่งทางเจ้าของบ้านเพิ่นก่อนเนาะทางน้องดาวเฮานี่ ยังไดป้าโท น้องดาวกับทางอีพ่อพี่น้องเลย แข่งกันว่าพอดีเลยน้องหล่ายอมเลยแบบนี้ โอ้แต่ว่าทางพ่อยังใครแน่อยู่พี่น้องเลยน้องเสือแขนยาวอยู่แขนยาวอยู่ น้องดาวนี่ตีนี่เนาะว้าวจากได้นี่ <laughs> น้องหล่ายอมเลยแบบนี้สบายดีน้องดาว
โดยสบายดี
<laughs> ป้าโทบ่ฮ้อนบ่ดาว
ฮ้อนอยู่
ฮ้อนอยู่ <laughs> กุ๊บก็บ่ใส่พี่น้องเลยเห็นตากแดดแต่เช้าๆแล้ว
ลืมเสื้อแขนยาว
ลืมเสื้อแขนยาว
โดย
โอ้ย พี่น้องเลยพามาเวียกหมดบ่เนาะจนลืมเสื้อลืมอีหยังอันนี้
ตื่นขึ้นจะได้พอด
<laughs> โอ้ ทางพ่อก็แข่งกันว่ากับน้องดาวนี่ฮะ พูดเริ่มมามาบอยู่พี่น้องเลย <laughs> ขออภัยพี่น้องเลยว่าหยอกเนาะ โอ้ย เว้นใส่กรุ๊ปใส่หมวกเลยเห็นนี่น้องดาวยังคักใส่เสื้อแขนยาวเลยบ่แม่นนุ่งเสื้อแขนสั้นเลยพี่น้องเลยยังโชคดีแล้วเพิ่นบ่ได้นุ่งส่งขาสั้นนำเนาะ โอ้โธ่ ยังไงยังพอกระแจไข่เฮือน ได้แต่ถงพายนะ
สีดำ
แม่เอาเงินขอเงินนี่ <laughs> พี่น้อง เดี๋ยวซื้อเครื่องชูกำลังให้ทั้ง อ่าน้องๆเพื่อนพี่น้องเลย ขอเงินนำนำพ่อในเลยเนาะ พอได้ชื่อพี่น้องเลย อ่าพ่อน้องดาว ปึงปังขึ้นมาหน่อยนึงก่อยพี่น้องเลยเอายังน้องดาวสปอนเซอร์บ่
เอานมก็ได้
เอานม
โดยเมาสปอน้เซอร์
โอ เอาแบบอันอีหยัง เอานมยังนมกดขวดแก้วอันบ่
โดย
เออโอเค บำรุงแน่พี่น้องเลย ดีดีดีบ่าวปนี้ว่าโออิชิสายทองว่าสปอนเซอร์ได้เพิ่น เพิ่นจะสู้กำลังได้สายทอง นี้แหละเวลาเห็นงานก็คือออกหลาย เพิ่นจะกินอันสปอนเซอร์มันจังบ่เมื่อยเพิ่นว่า โอ้เอาอันนี้บ่น้องดาวมัดเล็กนี่
โดย
<laughs> เออเพิ่นนี่ครีมมันนี่นะ
โดย
เออมัดไวกว่าอันเล็กกระปูอยู่หรอกเนาะ
แม่น
<laughs> ใช่กินข้าวแล้วบ่ดาวเช้านี่
โดยกินแล้ว
กินข้าวกับอีหยังมื้อนี้
กินไก่
ปิ้งไก่
โดย
โอ้ ป้าตัวพี่น้องเอ้ย ไวขนาดเนาะเพิ่นเฮ็ด น้องหลามามื้อนี้ อ่าโธ่ถือว่า บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยไว เพิ่นก็เท กันสามคนบ่
แม่น
อ่าฮะ เมื่อวานนี่พากันเทสามคนในวานนี่เนาะ
โดย
เออ <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> มากันอยู่กันสามหนุ่มเลยพี่น้องสามหนุ่มวัยรุ่น ใช้เล็กตะปูเฮามีบ่ ดาว
มีอยู่
ใส่
ผู้ข้าง
น้องลาว่าสิมัดเล็กซอยนี่นะอยู่คนละข้างนี่ พี่น้องเอ้ยให้บ่าวปานนี้กับตัวท้องมาปูนไว้ก่อนเดี๋ยวสิมัดเล็กน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย มัดแล้วนี่ก็ถ่าเล็กปอกบ่น้องดาว
โดย
โอ
ยับ้
เล็กปอกเบิดว่าซะ
โดย
<laughs> แต่ว่าทางปอกเป็นสิเมื่อโคตรปอกว่ะ
โอ้ข้างใต้
พี่น้องเอ้ยพอดีประกอบแบบถ่าเนาะเทถ่าเนาะ
โดย
ว่าซั่นแหละพี่น้องเอ้ยเทถ่า ใช้เล็กตะปูเฮาไปใช้เบิด
ข้างไม่โคข้างใต้
ใช่บ่ ขอบคุณครับ เห็นบ่ว่าปานนี้เจ้าอิวลวด
ในเพลงก็จะ นี่ โอเค
อ๋อตัวแดดแดดเยอะแต่มันมีลมอยู่พี่น้อง แดดแห้ง ลมเย็นอยู่แต่มันแดด ปกติยอมอยู่บ่น้องดาวอ่ะ <laughs> บ่ยอมเพิ่นอยู่ <laughs> โอ้ น้องหลายอมเลยเฮ็ดน้ำบ่ได้เด้อแบบนี้
แต่ทนฝน
วัยรุ่นทนแดดทนฝนโอ้ย แล้วพี่น้อง
มันจับ
ทนทั้งแดดทนทั้งฝนเนาะนี่
เลขกระโดดเลย
ไปพี่น้องโอ้ยเรียบร้อยแล้ว ยังเหลือตักแห่บัดนี้มาปูนไว้ เล็กปอกเบิดว่าซะ ให้ทั้งพอเพิ่นมาคดปอกอยู่พี่น้องเลย เริ่มตักแห่ไปพี่น้องบาทอีกเนาะ มาปูนได้เรียบร้อยแล้ว อ่าโธ่ แห่ยังตัวนี้พี่น้องเลยเนาะ ถ้าว่าพ่ออยู่บ้านพี่น้องเลย คานยังอีกอัน ลองกลางยังไม่ได้เทเลย หายี่พ่ออยู่ดอกเนาะ เดี๋ยวเราเบิ่งเรารุ่นนำกันพี่น้องเลย ตักกันต่อไปเนี่ยพี่น้องเลยเนาะนั่นแหละกับผู้คู่กันกล่าวบ่ได้ ไปสุกไปใส่ทอง
นี่นี่นี่
ลอกกันเนาะโอ้ยพี่น้องเลย
ไหวบ่อืม
<laughs>
เย็น
เออ
อืม
เอาแห้งๆเอาแห้งๆ ลอกก็ลอกหักหมดแหละ โอ
เย็น้เย็น
ค่อยๆใส่ทองค่อยๆ
ยายนางคนไปตักบนเดียว ตัดตีนเขาเลย เอา ตัดตีนก็คิดแดง วันหล่อนางๆคือง่ายกว่าเดียว อ้า เฉียว เฉียวด่า ไม่ช่อยก็ได้ ได้ก็ได้ โอ้ย
<laughs> ลูกไรเลย <laughs> ล่อทับว่ะ
โดนถามแล้ว
<laughs> อ๋อย่อย่อย่อ ล่อทับยังล่มเลยนี่เนาะโอ้ โห ล่อทับลูกบ่ได้เห็นปะ โอ้พี่น้องเอ้ยทางพ่อเพิ่นมาแล้วนะ เป็นยัง โอ้ย เพิ่นคนปูนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสอบหนึ่ง ใส่ปูนเอาใส่รถจักรมาเลย โซมเอาพี่น้องไอ้ลอกกันเนาะ โซมสองคนยังได้ <laughs> โอ้ รอหักหมดแล้ว
ได้สามล้อเนาะ เอาสี่ล้อ
มาถ้วยรอบสุดท้ายวันนี้นะ
เออเราจะทำให้เย็น
เอาเอามาจับกล้องให้โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมาจับกล้องไงเดี๋ยวจะเป็นคนสุก เดี๋ยวจะเปลี่ยน
มามาเหยียบเด็กนี่ไว้ก่อนครับ
เออจับก่อนจับก่อนนี่เออล่อกันเนาะป๊อ ทำมือใส่เฮงหลายคนนี่เอาอยู่ อยู่อยู่ว้าวมัน มันเป็นนี่นี่ตีนมันเลยลกแรกลกแรกอยู่ พอป่ะ
เอาละ
มันคือตั้งมาอยู่เนาะ เออ ล่อขาหักหมดเลย เห็นไหมผสมผสมเลยบ่
ตักน้ำมาก่อน
ตักน้ำก่อนเออไปไปเดี๋ยว ตักน้ำก่อน ตักน้ำมาใส่ก่อน เราจะเข้ามาเบิ่งน้องบอลตักน้ำนี่ ใส่ขู่ไปแล้ว เดี๋ยวเอาขู่ก่อนจะเทินไป เอาใส่ก่อน บอลตักน้ำกันพี่น้องเลย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาได้บ่ได้ลงได้ ย่านได้ บ่ได้ลง อืมป้อไม่ช่วยวะเนี่ย ลงตักเองมาเลย ใช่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 โอ้ย อ่าโธ่โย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  สั้นแท้ อ่า โอ้พี่น้องเลยไปไปทางไป มาพูดไปพี่น้องในบ้าน มันสืบแล้ว น้ำไหลไปเพิ่นนะ เอาผูกมันรถตักไปน้ำรถเบนมาได้ อ่ะหิวไป เอ๊ะอันประกอบแบบแล้วหรอบ่ แล้วคนน่ะ ได้แต่ตัก บ่ที่คือ อ่ะ อ่าโธ่ ไปโอเคพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็น้องเสียดายขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเลย ไปพ่อๆคลิปหน้าพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็น้องเสียดายไปแล้วพี่น้องเลย โดยสบายดี